ฝนตกทั้งวันนะครับแฉะแฉะแฉะหน่อย เปาเปา โอ้ โอ้ยละ
กีฬาได้ยินเสียง
โอ้ยละ
นี่มันงอมมากเลย
เปาเปา แหม ไหนวะไหนเปาเปาวะ
อืม
ไหนไหนไหนคนคิดถึงไหนคนคิดถึงไหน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  กอดหน่อยเร็วกอดหน่อยเร็ว เปาเปา
เลยให้รางวัลเลย
ร้องทำไมเยอะจะร้องทำไมฮะ ร้องทำไมปวดตา ฮะ จุ๊บหน่อยแล้วจุ๊บจุ๊บ
ไอ้งอนนึกว่าจีจอยดิตะงอนเลย
ฮะ
ไอ้งอนว่าง
กอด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  กอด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  โอ้ ไม่งอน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  ไม่งอนมานี่มาไม่งอนไม่งอนไม่งอนมานี่โอ้
น้อยใจ
มาไปมามามา มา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  โอ้ เอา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 พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ล้างตาดีกว่ามั้ย
นี่ถุงมือแม่เขาซื้อถุงมือมาให้ข่อย
มือหมอ
ถุงมือทีนี้แบบ ไปกลองเจอกลองเตียง
เราก็มี อะไรไม่ต้องซื้อก็ไม่ต้องซื้อหรอก เกรงใจเขา
เขาซื้อไปแล้วทำไง
ซื้อมาแล้วก็ไม่ได้ว่าสวัสดีค่ะโอ้ไม่ได้มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาหาแม่แล้วมาหาแม่แล้ว ไม่ได้มา มาจุ๊บจุ๊บไปแล้วกินข้าวกันแล้วสวย
แม่นะ ไปอนามัยหน่อยสิ
สวยข้าวกันแล้ว
ลูกครับแม่
สวย สวยกันแล้ว เนี่ยลูกพับนะครับ นี่ลูกพับสวยๆนะครับ แต่กะละมังยังไม่สวยนะครับ ค่าแล้วสว ทำเสียงพูดด้วย ดังๆเสียงดังๆโอเค คนมาเนี่ย
แหนมันกี่มัน เรียนในห้องว่านี่นี่อันนั้นเนี่ยนี่นี่ ได้อะไร ทางนี้งอมข้างมันอันก่อน รอดบ่
แล้ว